เที่ยวปันสุขต้องมีแอปเป๋าตังเช็ควิธีลงทะเบียนที่นี่ สวัสดีครับ แฟน First Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เรามีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติม เพื่อพี่น้องประชาชนที่ต้องการได้สิทธิ์ในการเดินทางท่องเที่ยว พร้อมเงินสนับสนุนจากรัฐบาลจำเป็นต้องโหลดแอปพลิเคชันอย่างหนึ่งเอาไว้ในมือถือนะครับ ก่อนไปฟังข่าวดี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวในครั้งหน้า เราไปฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ทำความรู้จักแอปพลิเคชันเป๋าตัง ช่องทางรับเงิน เที่ยวปันสุข จากรัฐบาลที่จะทำอะไรได้มากกว่าที่คิด เป๋าตังแอปพลิเคชันกระเป๋าตังอิเล็กทรอนิกส์หรือ อีวอลเลท ของธนาคารกรุงไทย ที่เปิดขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในยุค สี่จุดศูนย์ ที่กำลังจะกลับมามีบทบาทอีกครั้ง กับหน้าที่เป็นตัวกลางรับเงินและ e-voucher มาตรการเที่ยวปันสุขให้ถึงมือประชาชน หลังจากก่อนหน้านี้แอปพลิเคชันเป๋าตังมีบทบาทสำคัญในการแจกจ่ายเงินจากรัฐบาลถึงประชาชน ในมาตรการชิมช็อปใช้ ซึ่งเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว รวมถึงมาตรการอื่นๆต่อเนื่อง โดยแอปพลิเคชันเป๋าตังถือเป็นอีกหนึ่งแอปที่ควรโหลดเอาไว้ในเครื่อง เพื่อความสะดวกและไม่พลาดโอกาสต่างๆจากรัฐบาล วันนี้ทางช่องและกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับแอปพลิเคชันเป๋าตังกันนะครับ พร้อมวิธีการลงทะเบียนง่ายๆด้วยตัวเอง ภายใต้คอนเซปต์เป๋าตังใบใหม่ ใช้งานง่าย ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ใหม่ของคนไทย ดังนี้ขั้นตอนการสมัครใช้เป๋าตัง หนึ่ง เข้าไปที่ Play Store หากเราใช้สมาร์ทโฟนในระบบ Android และ App Store หากเครื่องของเราใช้ระบบปฏิบัติการ iOS สอง ค้นหาแอปพลิเคชันโดยพิมพ์คำว่าเป๋าตัง ซึ่งจะเป็นภาพโลโก้กระเป๋าตังสีฟ้านะครับ สาม ดาวน์โหลดแอปเพื่อติดตั้งลงเครื่อง สี่ เปิดแอปขึ้นมาจะพบว่าแอปต้องการยืนยันตัวตนผู้ใช้งานของเราให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ผู้ใช้งานลงไป ระบบจะทำการส่งรหัส โอ ที พี มาทางข้อความให้เรากรอกรหัสนั้นลงไปในแอป ห้า ระบบจะขอพินหรือรหัสหกหลัก ผู้ใช้จะต้องตั้งรหัสความปลอดภัยหกหลักนี้ เพื่อเข้าใช้งานในแอปเป๋าตังทุกครั้ง ดังนั้นผู้ใช้จำเป็นต้องจำรหัสหกหลักนี้ให้ได้ เพื่อใช้ในการเข้าสู่แอปพลิเคชันในทุกๆครั้ง อันนี้ขอแชร์ประสบการณ์ของแอดมินเองนะครับ พอมาถึงข้อนี้แอดมินไม่สามารถกรอก PIN code หกตัวได้ ดังนั้นระบบจะเด้งขึ้นมาบอกว่าให้เราตั้งรหัส PIN code โดยไปที่สาขาธนาคาร จึงตัดสินใจไปธนาคารกรุงไทยสาขาใกล้บ้าน และตอนนี้ก็เปิดใช้รหัส PIN ใหม่ได้เป็นปกติแล้วครับ ดังนั้นใครที่มีปัญหาตรงจุดนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ สามารถเดินทางไปที่สาขาของธนาคารกรุงไทยใกล้บ้าน พร้อมบัตรประชาชนเรานะครับ หก เมื่อได้รหัสหกหลักแล้ว ก็สามารถนำรหัสนี้เข้าใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลย อย่าลืมว่าเราต้องจำรหัสนี้ไว้ตลอดนะครับ ทุกครั้งที่เราเข้าใช้ก็จะต้องใส่รหัสนี้เหมือนเดิม เป๋าตังทำอะไรได้บ้าง นอกจากจะเป็นช่องทางรับ e-voucher เที่ยวปันสุขแล้ว สำหรับลูกค้ากรุงไทยที่ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตัง ยังสามารถใช้แอปนี้ในการจ่ายเงินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าโทรศัพท์มือถือ ค่าบิลของรัฐบาล เช่นกยศ หรือค่าปรับจราจร และอื่นๆอีกมากมาย สามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะครับว่าทำอะไรได้บ้าง โดยคลิกเข้าไปตรวจสอบในแอปพลิเคชัน หรือพิมพ์ใน Google ก็ได้นะครับ เกี่ยวกับแอปเป๋าตัง วิธีจองให้ได้เงินเที่ยว อีวอลเลท สูงสุด สามพัน บาท สำหรับโครงการเราไปเที่ยวกัน นอกจากจะได้ส่วนลดที่พักแล้ว รัฐบาลยังจะสนับสนุนเงินให้อีก หกร้อย บาทต่อคืนสำหรับใช้จ่ายในโรงแรมและแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆ ถ้าอยากได้เงินเที่ยวในจำนวนเต็มเพดาน ก็ต้องลงทุนเรื่องเวลาอีกเช่นกัน โดยจะต้องใช้เวลาท่องเที่ยว หก วัน ห้า คืน ทีนี้เรามาดูตัวอย่างแรกกันนะครับ เมื่อซื้อ e-voucher สำหรับที่พักหนึ่งคืน นอกจากจะได้ส่วนลดห้องพักแล้ว ผู้ซื้อยังจะได้รับเงินเที่ยวในลักษณะ ewallet โดยรัฐจะโอนเงินให้ผ่านแอปเป๋าตังจำนวน หกร้อย บาทต่อคืน เพราะว่าเราพักแค่คืนเดียว ดังนั้นจะได้แค่ หกร้อย บาทนะครับ โดยสามารถนำไปใช้จ่ายในร้านค้าที่ร่วมโครงการในที่พักนั้น และใช้วิธีสแกนบาร์โค้ดในการชำระค่าใช้จ่าย ตัวอย่างที่สองนะครับ เมื่อซื้อ e-voucher สำหรับที่พัก ห้า คืน นอกจากจะได้ส่วนลดค่าห้องพักแล้ว ผู้ซื้อยังจะได้รับเงิน ewallet ผ่านแอปเป๋าตังจำนวนสูงสุดถึง สามพัน บาท โดยใช้วิธีการสแกนบาร์โค้ดในการชำระค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกัน หมายเหตุ ewallet หกร้อย บาทต่อคืน สามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่เข้าเช็คอินจนถึงวันเช็คเอาท์จนถึงเวลา ยี่สิบสามจุดห้าเก้า นาฬิกาเท่านั้นนะครับ และหากพบว่าไม่มีการใช้จ่ายเงินจำนวนนี้ รัฐบาลจะดึงเงิน ewallet ดังกล่าวกลับคืนในระบบทันที ขอขอบคุณกรุงเทพธุรกิจ กระทรวงการคลัง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ นี่เป็นเรื่องอัปเดตล่าสุดเพิ่มเติมจากเมื่อเช้านะครับ ที่ลงข่าวแจ้งให้ทุกคนเตรียมมี e-banking หรือแอปพลิเคชันธนาคาร เพื่อสะดวกต่อการจ่ายเงิน แต่เราต้องมีแอปพลิเคชันเป๋าตังจากธนาคารกรุงไทย เพื่อรอรับเงินจากรัฐบาลที่จะโอนเข้าให้นะครับ ดังนั้นให้ทุกคนรีบโหลดแอปนี้มาไว้ที่มือถือหรือเครื่องคอมเราได้เลย และเตรียมเปิดตัวเว็บไซต์อย่างเต็มรูปแบบในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า สำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ